สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้แก้วอยู่กับหูฟังตัวใหม่จากทาง vivo นะครับ นั่นก็คือ vivo TWS 2 ANC ตัวนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็ Sound Character ของหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงสวมใส่ได้สบายไหม ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ แฟนๆ vivo จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่เลือกมาใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง vivo เนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของชิปเสียง vivo โด่งดังในเรื่องของการเอาชิปเสียง HiFi เนี่ยมาใส่ในตัวสมาร์ทโฟนมาหลายปีมากๆแล้วนะครับ แล้วเขาก็ได้ออกผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นมานะ อย่างนี้คือ Line Up ของหูฟังนะครับ ปีที่แล้วเราได้เห็น Earbud ไปแล้วนะที่มีชื่อว่า vivo TWS Neo นะครับ ส่วนปีนี้เนี่ยก็มาในลักษณะของ In-Ear นะครับ ก็คือ vivo TWS 2 ANC ตัวนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันน่าใช้ขนาดไหน ไปครับ งั้นเรามาเริ่มดูงานดีไซน์ของตัว vivo TWS 2 ANC ตัวนี้กันดีกว่านะครับ สีที่แก้วได้มาเนี่ยเป็นสีที่มีชื่อว่า Starry Blue นะครับ แล้วก็ลักษณะของดีไซน์เคสรอบๆเนี่ยก็จะไม่มีเหลี่ยมมุมเลยนะ จะเป็นทรงโค้งๆในลักษณะเหมือนหิน Pebble แบบนี้นะครับ สวยงามทีเดียวนะ แต่ว่าสิ่งที่แก้วรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ถูกใจแก้วนิดหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องของฝาเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นนะครับ มันมีอาการอย่างเงี้ย มันโยกได้อะมันกึกๆอะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะของแก้วหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็แปลกนะครับที่มันยังโยกได้แบบนี้นะ อีกจุดหนึ่งที่แก้วไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าข้อพิจารณาได้หรือเปล่านะครับ ก็คือในเรื่องของรอยนิ้วมือที่ขึ้นบริเวณรอบๆตัวเคสได้ง่ายเหลือเกินนะครับ ไม่ต้องมือมันเลยนะ มือปกติเนี่ยเอานิ้วไปแตะที่ตัวเคสเนี่ยแป๊บเดียวรอยนิ้วมือขึ้นมาแบบแน่นๆเลยนะครับ แต่ที่น่าแปลกก็คือแก้วรู้สึกว่าตัวหูฟังก็เป็นสีเดียวกันนะครับ แต่รอยนิ้วมือไม่ขึ้นเลยที่ตัวหูฟัง งงมากว่าผิวข้างนอกกับผิวที่ตัวหูฟังเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับ อันนี้จะถือว่าเป็นข้อพิจารณาก็ได้ หรือว่าจะเป็นจุดที่แบบว่าก็เอาผ้าเช็ดก็จบแล้วอะอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการหยิบหูฟังออกจากตัวเคสกันบ้างนะครับ บางคนจะแบบว่าเฮ้ยแก้วต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเรื่องนี้สำคัญไม่น้อยนะครับ แรงแม่เหล็กที่ดูดตัวหูฟังเอาไว้กับตัวเคสเนี่ยแก้วว่าตัวนี้เซตแรงมาได้โอเคมากๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แน่นจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หลวมจนเกินไปนะ ปกติแล้วเนี่ยแก้วเจอหูฟังหลายๆรุ่นนะครับแม่เหล็กแรงมาก เวลาจะดึงออกมาจากตัวเคสเนี่ยโอ้โหต้องใช้แรงเยอะมากแล้วก็บางทีนะครับมันลากติดตัวเคสออกมาเลย ไม่สามารถที่จะหยิบออกมาด้วยมือเดียวได้นะ แต่กับตัวนี้นะครับหยิบออกมาได้มือเดียวแบบสบายๆเลยเนี่ยสมมุติว่าเราใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วเราอยากจะหยิบหูฟังออกมาใช้รับโทรศัพท์นะครับ ดูนะนี่ใช้นิ้วเดียวนะ เนี่ย เห็นไหม ดึงออกมาได้เลย ไม่ต้องแบบว่าดึงเคสเอาไว้แล้วก็เอานิ้วแบบว่าง้างออกมานะ อันนี้คือแค่แบบเอานิ้วเกี่ยวออกมาก็หลุดแล้วนะครับเนี่ยง่ายๆแค่นี้เลย หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ้ยหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำแบบว่ากิจกรรมนอกบ้านหรือว่าไปเล่นกีฬาที่มันจะเจอน้ำเจอเหงื่ออะไรแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่า vivo TWS 2 ANC ตัวนี้เนี่ยสบายๆเลยครับ เพราะว่าเขาได้ IP rating อยู่ที่ IP 54 กันน้ำกันเหงื่อได้สบายๆเลยนะ แล้วก็รวมไปถึงตัวจุกยางที่มันแน่นกับตัวช่องหูของเราเนี่ย ก็สามารถที่จะล็อกเอาไว้ทำกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ไม่น่าจะหลุดได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันหลวมเกินไปเนี่ยก็เปลี่ยนจุกยางสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยทำให้มันแน่นมากยิ่งขึ้นได้นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะรำคาญนะครับ เพราะว่าจุกยางที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างนิ่มทีเดียวนะ ไม่ได้แข็งๆเหมือนจุกยางของหูฟังรุ่นอื่นๆที่เราเคยเจอมานะครับ อันนี้ทำได้ดีจริงๆ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเชื่อมต่อกันมานะครับสำหรับการเชื่อมต่อของ vivo TWS 2 ANC ตัวนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับ เรากดปุ่มที่ตัวเคสนะค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ รอให้ไฟเปลี่ยนเป็นสีขาว หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้สมาร์ทโฟนที่เป็นของ vivo เนี่ย มันจะมีตัว notification ไปขึ้นที่ตัวสมาร์ทโฟนเลยนะครับ หูฟังมันจะไปจับกับสมาร์ทโฟนให้เองนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้สมาร์ทโฟนของแบรนด์อื่นเนี่ย ก็สามารถที่จะไป manual connect ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยากเลย จุดเด่นตัวต่อมานะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยก็คือในเรื่องของ latency หรือว่าความหน่วง vivo TWS 2 ANC ตัวนี้เนี่ยมีค่าความหน่วงต่ำสุดเพียงแค่ 88 millisec เท่านั้นเองนะครับ ใครที่จะเอาหูฟังตัวนี้ไปดูซีรีส์ไปเล่นเกมไปทำอะไรที่ต้องการความรวดเร็วแบบไร้ delay เนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ไม่มี delay เลยจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ Sound Quality แล้วก็ Sound Profile กันบ้างดีกว่านะครับ vivo TWS 2 ANC ตัวนี้เนี่ยจะให้ค่าเสียงที่ค่อนข้างจะมี Sound Stage ที่กว้างนะครับ ย่านเสียงกลางก็กว้างมากทีเดียวเสียงแหลมก็โอเคนะครับ แต่ว่าย่านเสียงต่ำในโหมด Standard เนี่ยอาจจะมีบางอันที่แบบว่าสูญเสียรายละเอียดเสียงไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เบสไม่ได้แน่นมากมาเป็นลูกก็จริง แต่ว่ามันจะมาแบบเป็นลูก แบบว่ายังไงล่ะ เล็กๆ ไม่ได้ตึบมากนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบเน้นฟังสบายเน้นเคลียร์นะครับ เสียง vocal จะชัดมาก ทีนี้อันนี้คือ standard ของมันนะ เราสามารถที่จะปรับ Sound Profile เองได้ถึง 3 โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์แรกก็คือ Clear Voice จากที่บอกว่า เราได้ยินเสียงร้องชัดเจนแล้วเนี่ยสามารถที่จะได้ยินเสียงร้องชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยแยกชิ้นได้ดีมากขึ้นนะ อันนี้คือ clear voice นะครับสำหรับคนที่ชอบดูหนังแล้วก็ชอบเบสตึบๆเนี่ย vivo ก็ได้ให้ Sound Profile ที่มีชื่อว่า Mega Bass เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าเกิดใครที่เน้นฟังเพลงเป็นหลักเนี่ยแก้วรู้สึกว่าให้เลือก Mega Bass เอาไว้เลย เพราะว่าต่อให้เลือก Mega Bass เนี่ยเสียงก็ไม่ได้แบบเบสก็ไม่ได้แน่นตึบขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังจะให้ character แบบเดิมของตัวหูฟังดั้งเดิมตัวนี้เอาไว้อยู่นะ แค่เบสมันจะหนักขึ้นมาเป็นลูกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันสุดท้ายก็คือเป็น High Pitch Clear นะครับ ก็คือย่านเสียงสูงเนี่ย ก็จะเคลียร์มากขึ้นตัดเสียงแหลมที่จะเกิดแบบว่าเป็น noise เนี่ยออกไปได้มากขึ้นนะครับทำให้ย่านเสียงกลางกับย่านเสียงสูงเนี่ยจะมีมิติที่ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนย่านเสียงต่ำก็ยังเหมือนเดิมนะสำหรับแก้วแล้วเนี่ยแก้วรู้สึกว่า Clear Voice เป็นโปรไฟล์ที่แก้วชอบมากที่สุดนะครับ ใครที่ได้มาแล้วเนี่ยก็ลองไปเล่นดูได้นะว่าตัวเองชอบโปรไฟล์แบบไหนนะครับ มาดูฟีเจอร์ noise cancellation กันบ้างนะครับ noise cancellation ใน vivo TWS 2 ANC ตัวนี้เนี่ยมี 3 โหมดนะครับ ก็คือโหมดปกติก็จะไม่ได้ตัดเสียงอะไรเลยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่เป็นลักษณะของ transparency ก็คือเราจะได้ยินเสียงภายนอกเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับสำหรับใส่อยู่ในรถไฟฟ้าหรือใส่อยู่ในที่ที่เราจะต้องเดินทาง แล้วก็ต้องใส่ใจสภาพแวดล้อมไปด้วยนะ โหมดสุดท้ายเลยก็คือโหมด ANC หรือว่า noise cancellation นะครับ โหมดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกตัดเสียงเนี่ยได้ 3 ระดับนะครับ โดยที่ระดับสูงสุดเนี่ยจะลบเสียง noise รอบตัวเราเนี่ยลงไปถึง 40 เดซิเบลเลยนะ ก็คือเงียบเลยนะครับ เราแบบว่านั่งอยู่ข้างหน้าต่างที่ฝนตกอะ่ะ คือเราเห็นฝนตกนะ แต่เราไม่ได้ยินเสียงของฝนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ อันนี้แก้วไปลองมาแล้วนะ ตอนที่อัดคลิปอยู่นี้เนี่ยฝนก็ตกเหมือนกันนะครับทำให้หูฟังตัวนี้แก้วว่าเหมาะกับคนที่เน้นใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็อยากจะซื้อตัวเดียวแล้วก็ใช้งานได้แบบในทุกโอกาสเลยเนี่ย ตัวนี้ work มากๆครับ มากันที่ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ เอาใจคนที่ขี้ลืมกันบ้างดีกว่าแบบแก้วนี่แหละ ก็คือ vivo TWS 2 ANC ตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ Find My Earphone นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหาย เพราะว่าเราสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชัน vivo Earphone ขึ้นมาดูได้เลยว่าตอนนี้หูฟังของเราอะอยู่ที่ไหนนะครับ จะขึ้นมาเป็นแผนที่เลยนะ อันนี้แก้วว่า vivo เขาใส่ใจดีนะครับ เพราะว่ามันแก้วว่ามันเป็นปัญหาใหญ่อะสำหรับคนที่ใช้หูฟังที่แบบเล็กๆ แบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสลืม มันมีโอกาสหายได้ง่ายมากๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ใส่ฟีเจอร์นี้มานะครับ practical มากๆเลยสำหรับฟีเจอร์ในเรื่องของ gesture ที่เราออกคำสั่งหูฟังด้วยการแตะที่หูฟังเนี่ยก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ custom ได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยน track ด้วยการแตะ 2 ครั้ง การลูดขึ้นลูดลงแบบนี้เพื่อลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการแตะค้างไว้เนี่ยเพื่อเปลี่ยนโปรไฟล์ของ noise cancellation เนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยการใช้ gesture ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถ custom ได้ด้วยตัวเองนะ ใครที่รู้สึกว่าที่เขาเซตมาให้มันไม่ถนัดเนี่ย เข้าไปแก้ในแอปได้เลยครับ ง่ายนิดเดียวจริงๆสำหรับการใช้งานต่อเนื่องของหูฟังตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานทั่วไปเนี่ย เปิดโหมดทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ 7.1 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิด noise cancellation ควบคู่กันไปด้วยแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 4.1 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังเยอะอยู่ดีอะแต่ว่าถ้าเกิดรวมกับตัว charging case ตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ย สามารถที่จะฟังได้ยาวนานสูงสุดถึง 29 ชั่วโมงเลยครับ ยาวนานมากๆ สำหรับราคาของ vivo TWS 2 ANC ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2,999 บาทนะครับ ในระดับราคานี้เนี่ยแก้ว่าทั้งเรื่องคุณภาพของ build quality แล้วก็ในเรื่องของเสียงเนี่ย ตัวนี้อยู่ในติดอันดับบนๆของเรทราคานี้แน่นอนครับ ยิ่งถ้าใครที่ใช้สมาร์ทโฟนของ vivo อยู่แล้วเนี่ย แก้ว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ควรจะมีติดบ้านไว้ใช้คู่กับสมาร์ทโฟนกันดีกว่า ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ